มาซัดไปล้านห้าครับเยชุนวันนี้ เอาครับมาดูคู่รองกันครับ อองรี ส.เดชะพันธ์กับประจัญบาน วิสูตรเจริญยนต์หนึ่งร้อยหกปอนด์ คู่นี้พบกันมาในไฟล์ล่าสุดนะครับ ทางด้านอองรีเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้แบบพลิกล็อก สี่ยกอะทางด้านประจัญบานเป็นต่ออยู่แล้วครับ ขึ้นมายกห้านี่โอ้โหมาไล่ทางด้านประจัญบานจนแซงเอาชนะมาได้ นะครับหัวหน้าคณะนะครับขึ้นถอดมงคลให้ครับคุณนันวิสูตรเจริญยนต์ บิดาของอองรีเป็นนายตำรวจด้วยครับ สุรเชษฐ์เดชพันธ์ ขึ้นถอดมงคลให้ด้วยครับ กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการเป็นผู้ห้ามคู่นี้ครับ ประจันบานนี่โอ้โหความแค้นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเอามาคับกระเป๋าแน่นอน เพราะว่าอองรีเนี่ยเป็นคนหยุดสถิติชนะรวดหกไฟต์ของประจันบานเอาไว้ครับ วันนี้ตั้งใจมาล้างตาล้างแค้น ส่วนอองรีบอกแม่วันนี้ย้ำแค้นแน่นอนครับ สองยกเป็นทางด้านอองรีได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้า รูปร่างดีทีเดียวครับทั้งคู่ เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกัน ดูการออกอาวุธครับ ใครจะชัดเจนกว่ากัน สับให้ชกเลยครับกรรมการวิสุทธิ์ ตอนนี้ทีมยับซ้ายซ้อมอยู่ลูกบ้านใหญ่ครับดูแลโดยป๋าโจลูกบ้านใหญ่ ส่วนประจันบานนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับวิสุทธิ์เจริญยนต์ ปะยางมอเตอร์ไซค์เป็นแน่นอนครับ อยู่ที่แหลมฉบังครับ ขยับหาแบบทีมหมัดซ้ายแยบไว้ ประจันบาน โตแข้งขวามาเน้นๆเลยเอาขวาคืนไปนี่ครับคนละดอก ยังทันกันอยู่ครับ ตีเขาซ้ายอองรี ซ้ายคืนมาปาดคาไว้หลุดออกมาครับ
หมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม
เอรา
แต่ก็ยังทันกันอยู่คู่นี้ นะครับแต่แฟนมวยบนล็อกเนี่ยมองแล้วครับ อองรีได้ลูกจ่าแจ้งได้ลูกหนักลูกแรงครับ ขยับเป็นต่อเจ็ดต่อสี่
นี่แหละครับยกที่สี่
สู้กันต่อครับยกที่สี่ อองรีนี่เดินหาเลยครับแข้งขวา หนักๆแล้วลุยจะเกี่ยวยังไม่ลงครับ ประจัญบานเอาฝีมือมาสู้ยกนี้ตีเข่าขวา ว่าแต่ชวนทะเลาะไม่เลิกครับอองรี เมื่อก่อนนี่อยู่สายวันทรงชัยครับ วันนี้มาอยู่นี่แหละครับเกียรติเพชร บิดมา บิดมาตีเข่าซ้าย อยู่บนวงในครับ อ้าวโอ้โหลูกนี้ประจัญบานทำสวย โอ้บิดมาแล้วเสียบเลยครับ ถอยมาตั้งหลักก่อน ตรวจขวามา ดูครับลายแขนโอ้โหแต่อองรียัดซ้ายคืนครับลูกนี้ โอ้โหแข้งขวาอีกทีอองรีว่ายังไงเอาเข่าคืนไป แยกออกมาครับ นะครับถีบสกัดไว้ โอ้โหลูกนี้ แม่เหมือนจะทำได้ประจัญบานแต่ไปหลงเหลี่ยมอองรีครับ เสียหลักล้มลงไปเลย นะครับประกบในอีกครั้งหนึ่งอองรีรัดล่าง ยังทำไม่ถนัดครับ แยกออกมาอองรี ประจัญบานนี่เน้นเตะขวาต่อยขวา ตีเข่าซ้าย ตีซ้ายอีกดอกหนึ่ง อองรีก็ยังเอาคืนนะ ยังมีคืนตลอดเหมือนกัน พลาดเป้าไปครับตีขวาประจัญบาน วงในตีซ้ายโอ้โหเอามาสองดอกเลยเอาคืนมาอีกดอกหนึ่ง ดูครับใครชัดใครจัดมากัน โอ้ยังแลกกันอยู่ครับ ผลักเข้าไปแข้งขวาสองดอกเด้งซ้ายอีกทีโอ้ลูกนี้ขยมสวย ทำได้ดีครับประจัญบาน วิสูตรเจริญยนต์ ในอีกทีครับดูกันในดูในกันอีกรอบครับ โอ้โหเอาละคนละแข้งแข้งขวาพลิกมาตี โอ้โหทีต่อทีนี่ ยังดูคู่ขี้ครับหมดยกที่สี่ไปก่อนครับแม่
หมดยกที่สี่ End round four.
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้อองรีครับ ขยับเป็นต่อสามช่วงตัว
ที่หนึ่งครับยกสุดท้ายของมวยคู่ที่หก
ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายชิงดำแล้วครับ ต้องชิงทำกันด้วยครับ แต่ประจันบาน โดนยังไงครับแข้งขวา ตัวอองลีเสียหลักครับแต่ยังไม่ล้ม ตีอยู่อองลีขยับเข้าหา จันบาน ลูกนี้ว่ายังไง อองลีครับอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ รับใต้ปีก โอ้โหอองลียับเข่าลูกนี้ครับโอ้โหไปเสียเหลี่ยมอีกแล้วประจันบาน เหมือนจะมาครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหดูครับอองลีขี่อยู่ข้างบนเลยจังหวะนี้ ประจันบานต้องเร่งแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ โดนเลยครับโอ้โหลงโทษเลยเต็มก้นเลยดอกนี้ ประจันบานเตะแล้วยังมีเสียงเฮ ต้องเร่งมากกว่านี้แล้วครับ ทำแล้วต้องต่อเนื่องทำต้องชัดเจน แข้งขวาอีกที มีมีหมัดยับนำครับ โอ้ประจันบานเตะขวาซ้าย โอ้โหขวาเน้นๆอีกดอกครับอองลียังบังไว้ ต้องเอาคืนซะแล้วอองลีก็มีเข่าครับเอาคืนแล้วก็รับใต้ปี โอ้โหทำแล้วมีเสียงเชียร์ครับประจันบาน วิสูตรเจริญยนต์ อันนี้เหมือนมั่นใจแล้วครับ อองรี ส.เดชะพันธ์ แต่ประจันบานนี่ครับเพื่อความชัวร์ก็ต้องทำอีก โอ้โหแต่ยังทำดูยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ประจันบาน ขวาลูกนี้ แต่อองลีบอกไม่มีอะไรครับ
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายดูอองรีครับ
End final round.
โอ้โหมั่นใจทีเดียว ประจันบานก็ดูเหมือนว่ามั่นใจครับ กรรมการวิสุทธิอุปการรวบรวมคะแนน ออกไหนครับ ออกแดงครับอองรี ส.เดชะพันธ์ย้ำแค้นไปอีกผลหนึ่งครับ
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่หกนักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เอาชนะคะแนนประจัญบานวิสูตรเจริญยนต์ไปครับด้วยคะแนน สี่สิบเก้า
The Boxer in red win by point.
ต่อ สี่สิบแปด สองเสียง แล้วก็ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด หนึ่งเสียงนะครับ คู่รองผ่านไปครับ คู่ต่อไปคู่เอกนี่รับประกันความมันเลยครับ